สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผู้ชมเคยมีปัญหา ขี่รถไปแล้วยางรั่วไหมครับ เนี่ยยางรั่ว มันสามารถปะได้หลายวิธีนะครับวันนี้ผม มีวิธีใหม่ที่จะมา สาธิตให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวผม สูบลมก่อนนะครับว่ามันรั่วตรงไหน อ๋อนี่นะครับผู้ชม มันรั่วอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาเมจิกวงก่อน อันนี้มันรั่วอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่เลยผู้ชม เดี๋ยวลองเดี๋ยวผมสูบลมก่อน ลองมาดูในน้ำนะครับนี่มันรั่วตรงนี้ เห็นไหมครับผู้ชมเนี่ย รั่วฟีดเลยนะครับ นี่ผมเอาเมจิกวงมาแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยลมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำการปะกัน ก่อนอื่นตรงนี้เราต้อง เช็ดให้แห้งก่อนนะครับ เมจิกวงไว้ มองไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวผมวงอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้นะครับผู้ชม เห็นไหมเนี่ยกล่องเห็นไหม วันนี้ฝนจะตกเลยมืดหน่อยนะครับ นี่ เราปล่อยลมให้หมดก่อนนะครับผู้ชม แล้วอุปกรณ์ของเรา คือ นี่เลยครับผู้ชมกาวร้อนนะครับเนี่ยกาวร้อนที่ไว้ปะ เนี่ยวัสดุอะไรต่างๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาปะให้ดู นี่นะครับรูมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย นี่เห็นรูไหมครับผู้ชม เดี๋ยวนี่วิธีการปะก็คือเราก็เอา กาวหยอดลงไปในรูนะครับ นี่ แบบนี้นะครับผู้ชม แล้วเดี๋ยวรอให้มันแห้ง รอให้แห้งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ครับผู้ชมหลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยก่อนอื่นเราต้องสูบลมก่อนนะครับผู้ชม เดี๋ยวผมสูบให้ตึงเลยนะครับผู้ชม อ้าวโอเค นี่ผู้ชมครับนี่ตรงที่ผมปะไว้ นี่นะครับ เห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวเรามาทดลองแช่น้ำกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมผู้ชมเนี่ยไม่มีรั่วเลยนะครับเห็นไหม นี่แผลอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย มันจมน้ำแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ครับผู้ชมเป็นวิธีการปะแบบใหม่นะครับ ใช้กาวร้อนก็ แค่หยดเดียวเองนะครับก็ต้นทุนก็แค่บาทหนึ่งไม่น่าจะถึงบาทหนึ่งนะครับเนี่ย เห็นไหม อันเนี้ยแล้วอันเนี้ยผม ลองทดลองใช้กับมอเตอร์ไซค์ผมแล้วนะครับแต่ผม ปะมาประมาณ1 เดือนแล้ววิ่งแทบทุกวันเลยนะครับก็ไม่รั่วนะครับ ผู้ชมก็ ลองไปทำแบบนี้บ้างนะครับถ้าว่ายางรั่วนะครับเราก็สามารถปะเองได้ด้วย คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ